สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกันลัคนากันย์ประจำปักหลังของเดือนมกราคม 2564 นะจ๊ะ มาดูกันค่ะชาวราศีกันลัคนากันย์ให้พลังงานของพวกคุณจ้ะชาวราศีกันลัคนากันค่ะ วันนี้หนาวนะหนาวมากมือเหี่ยวเลยอ่ะ ดูสิ อันนี้ผ้าห่มนะเนี่ย <laughs> ให้พลังงานของชาวราศีกันลัคนากันค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน King of Cups คุณอยู่ในภาวะที่ว่า คุณแก้ปัญหาให้คนอื่นได้นะแต่ตอนนี้คุณยังแก้ปัญหาให้กับตัวเองไม่ได้ คุณยังปล่อยอะไรบางอย่างไปไม่ได้คุณอาจจะปล่อยบางอย่างบางเรื่องไปไม่ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะยังปล่อยไม่ได้ ปล่อยไม่ได้ในที่นี้คือการ คุณมีภาวะที่เป็นห่วงเป็นใยใครคนหนึ่งหรือว่ายังมีห่วงกับคนคนหนึ่งนะคะปล่อยไม่ได้จริงๆ คุณเจออะไรมาบ้างชาวราศีกันลัคนากัน The Star มันให้คือชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะแล้วก็5ถ้วยค่ะ ถึงความสัมพันธ์นี้มันจะเจ็บซ้ำๆนะคะตอนนี้คุณอยู่ในภาวะที่แบบ วิตกกังวลนะ แล้วก็ ไม่แน่ใจกับอนาคตต้องใช้คำนี้คุณอยู่ในภาวะที่เหมือนมีความเป็นแบบไม่แน่ใจกับอนาคต นะคะไม่แน่ใจกับอนาคตที่มันเกิดขึ้น คุณยังไม่ลืมใครบางคนหรือคุณยังไม่อยากทิ้งใครบางคนที่อยู่ในชีวิตของคุณตอนนี้ไป นะคะแล้วสิ่งที่พวกคุณเจอกันมาเนี่ย มันเป็นภาวะที่ว่าคุณเองก็มีความกลัวและกังวลว่าเขาเองก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกัน ปักนี้นะคะกันมีความกังวลนะกังวลนะคะกังวลอยู่ลึกๆภายในจิตใจ แต่คุณก็พยายามฮีลตัวเองอยู่เรื่อยๆเนี่ย5ดาบ นะ ในความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่มีมากกว่า2คนคือคุณก็เข้าใจสถานการณ์นี้ดีแหละว่ามันเป็นภาวะที่เหมือนกับ อยู่ในภาวะที่รักกันชอบกันแต่ก็ต้องให้อิสระแก่เขาด้วยต้องมีเหตุมีผลกับสิ่งตรงนี้ด้วยนะคะแต่คุณมีความกลัวและกังวล นะคะชาวราศีกันลัคนากันหรืออีกในหนึ่งคือคุณ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนคุณยังไม่ลืมใครคนหนึ่ง หรือคุณมีใครคนหนึ่งที่อยู่ในความรู้สึกของคุณถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะมีใครหลายๆคนเข้ามาในชีวิตของคุณมาขายขนมจีบให้กับคุณ แต่มีอยู่คนหนึ่งคนเดียวที่อยู่ในดวงใจ โอ้โห นะ มา <laughs> อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะอันนี้ในกรณีเป็นท่านบางคนหรือคนที่คุณคบอยู่แล้วคุณปล่อยเขาไปไม่ได้นะคะยังปล่อยเขาไม่ได้ อ่ะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีกันลัคนากันคะ5เหรียญแล้วก็ Queen of Pentacles เขามีอะไรบางอย่างที่อาจจะ น้อยใจในตัวคุณนะคะนะแต่ว่าไพ่หนึ่งไพ่5เหรียญเนี่ย มันเป็นภาวะที่แบบเขาอาจจะชอบคุณที่ option ก็ได้นะ เนี่ยไพ่หนึ่ง เหรียญอะยังไงก็คือเขาชอบคุณที่ option หรือว่าภายนอกนะคะ จะไปก็ไป ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าคุณมีอะไรบางอย่างที่คอยช่วยเหลืออะไรเขาอยู่นะคะในเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่าง นะคะQueen of Pentacles นะคะ มันเป็นภาวะที่เหมือนว่าทุกวันนี้เขาเข้าใจดีกับทุกสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าโอเคงั้นก็อยู่กันด้วยเรื่องผลประโยชน์ประมาณนี้แล้วกันไพ่เหรียญอะเนี่ยนะคะQueen of Pentacles นะคะ เขายังพอใจกับการที่จะต้องอยู่ตรงจุดนี้ก็อยู่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ อ่ะ ดูแล้วกันว่าใคร นะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันลัคนากัน Page of Swords Temperance บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู King of Pentacles ค่ะ แล้วก็ Wheel of Fortune The Chariot ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ Queen of Cups ความสัมพันธ์นี้ค่ะเด็กถือดาบมาเลยนะคะ มันจะมีภาวะของการ เรื่องของอารมณ์ นะคะที่มันจะเกิดขึ้น นะแล้วคุณจะลุกขึ้นมาเขาจะลุกขึ้นมามีจุดยืนของเขาเลยคุณเองก็จะลุกขึ้นมามีจุดยืนของตัวเองเลย นะคะ แต่ว่าในสถานการณ์นี้ มันยังจะไปกันต่อทั้งที่รู้ดีกันอยู่แหละว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันยังไม่มีคำตอบของอนาคตและไม่ว่าจะมี ไม่มีคำตอบของอนาคตอะ ไม่รู้จะต้องไปทิศทางไหน มีเกณฑ์ที่แฟนเก่าของใครคนใดคนหนึ่งจะกลับมา ไม่ว่าจะเป็นทางคุณหรือทางเขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้แล้วจะเกิดอาการหึงหวงกันนะคะ หึงหวงและอ่อนไหวกันเลยอ่ะ นะคะ มีภาวะที่คนเก่าของใครคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งจะกลับมาแล้วเกิดมีปัญหากันแล้วก็เกิดการหึงหวงกันนะคะแต่ความสัมพันธ์นี้ก็ยังจะรักษาไว้อยู่นะยังจะรักษากันเอาไว้อยู่ นะคะแต่อาจจะทะเลาะกันเรื่องของคนเก่าของใครคนใดคนหนึ่งที่กลับมา มีเกณฑ์ที่จะหึงหวงกันนะคะ ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็ต้องเป็นคนที่เขามีอยู่แล้วนั่นแหละนะคะ หรือเป็นคนที่คุณมีอยู่แล้วสลับกันได้นะจ๊ะ อ่ะต่อค่ะ การงานการเป็นยังไง มันมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะสามารถ หาเงินหางานได้จากทักษะของคุณที่มีอยู่ นะคะ คนทำงานเกี่ยวกับการพูดจาให้ระวังคำพูดนิดนึงนะในช่วงนี้ The Fool ทำงานอะไรไม่ค่อยมีแบบแผนเลยใช่ไหมต้องไปปรับนะคะให้ระวังเรื่องนี้ด้วย โปรเซสของงานจะผิดพลาดได้นะ การเงินค่ะ หนึ่งถ้วยโอ้ยมีเกณฑ์มีโชค ในกรณีบางท่านบางคน The Lover ด้วยมีโชคจากหุ้นส่วนนะคะ The High Priestess นารีอุปถัมภ์ในบางท่านบางคนไม่นารีหรอกผู้ชมผู้หญิงผู้ชายก็อุปถัมภ์ได้หมด <laughs> กี่เพศกี่เพศเพศไหนก็แล้วแต่ LGBTQ นะคะอาจจะมีคนคอยอุปถัมภ์นะคะเรื่องการเงินของคุณอยู่บ้างหรืออาจจะช่วยหางานมาให้มีเงินมากขึ้นกว่าเดิมนะคะมีโชคเล็กๆน้อยๆจากเรื่องการงานมีโชคเล็กๆน้อยๆจาก ไม่เชิงเสี่ยงโชคหรอกถ้าไพ่ถ้วยอ่ะ เป็นโชคจากพรสวรรค์จากความคิดความอ่านความสามารถของคุณมากกว่านะคะแล้ว The Lover คือหุ้นส่วนหรือคู่ค้าคู่สัญญาจะนำโชคเรื่องเงินเรื่องงานมาให้นะ อ่ะต่อ คนโสดจ้ะชาวราศีกันลัคนากัน The Moon ค่ะบางท่านคุยชาวราศีมีนลัคนามีน ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่ต้องออกไป <laughs> จากคอมฟอร์ทโซนของตัวเอง เนาะ เจอใครไหมเนี่ย ลืมแฟนเก่าให้ได้ก่อนอะ <laughs> นักกันให้บอกงี้เลยคนโสดลืมแฟนเก่าให้ได้ก่อนนะ อ่ะต่อค่ะ สถานะไม่ชัดเจน รอยังรอคอยกับความสัมพันธ์ตรงนี้ชัดเจนเลย Love yourself รักตัวเองค่ะรักตัวเองเอาไว้ บนพื้นฐานของการรักตัวเองเป็นที่ตั้งไว้ก่อนนะ ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ การรักตัวเองคือการใช้เหตุและผลกับความสัมพันธ์นี้นะคะแล้ววันหนึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดมันเป็นรักแท้มันเป็นรักที่มันใช่ เราค่อยใช้ emotional ก็ได้ในจุดๆนั้นนะ คนมีคู่ค่ะ อ่ะคนมีคู่ unconditional love นะคะคนมีคู่คุณต้องใช้ความอดทนหน่อยในช่วงนี้อย่าเพิ่งมีเงื่อนไขอะไรกับมันมากมันจะมีเรื่องความเครียดความทุกข์นะคะต่างคนต่างมีปัญหา Knight of Swords นะคะชาวราศีกันลัคนากันมีเกณฑ์จะมีปัญหากันเรื่องของแบบ มือที่3หรือว่ารักซ้อนอันนี้ในกรณีรักซ้อนคุณมีเกณฑ์มีปัญหากันด้วยไพ่ไฮโลแฟนต์มันก็คือชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ นะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะไพ่แนะนำว่า สถานการณ์ที่มันจะสามารถทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน plan มันสามารถไปได้ก็คือการที่ คุณต้อง balance มันให้ดีต้องยุติธรรมกับมันนะ ต้องมีเหตุและผลกับมัน ให้มากหน่อยไม่ว่าจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะแต่ถ้าในกรณีไม่มีเรื่องมือที่3เข้ามา ใช้เวลาร่วมกันกับแฟนในช่วงนี้ในการแบบ ทำบุญเข้าวัดเข้าวาอย่างนี้ก็ดีฮะไพ่ Hierophant นะ โอเคประมาณนี้นะคะชาวราศีกันลัคนากันนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใน description box ด้านล่างนะจ๊ะกดที่ ลิงก์ที่เขียนว่า LINE แอดนะคะ หนาวเนาะ โอเคจริงๆหมอเป็นคนแบบ ขี้หนาวอะนะคะไม่ค่อยชอบอากาศเย็นสักเท่าไหร่ชอบอากาศที่แบบอุณหภูมิแบบสบายๆไม่หนาวไม่เย็นไม่ร้อนเกินไปอะไรอย่างนี้นะ โอเคโชคดีทุกคนสวัสดีค่ะ